วิธีการที่จะจับคนร้ายที่กระจายตัวกันในหลาย ๆ ประเทศแบบนี้ก็คือ ต้องเข้าจับกุมในวันและเวลาเดียวกัน
จากหน่วยเฉพาะกิจอาชญากรรมไซเบอร์ค่ะ
และที่สำคัญก็คือก่อนเข้าจับกุมต้องรักษาหลักฐานเอาไว้ให้ได้ ถ้าคนร้ายปิดคอมหรือทำลายฮาร์ดดิสก์แค่คลิกเดียว หลักฐานทั้งหมดก็จะถูกทำลาย
S1 ผมนำกำลังพลเข้าพื้นที่แล้วครับ
เจอที่จุดนัดพบ ต้องจู่โจมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายไหวตัวทัน
รับทราบ
หยุด หยุด อย่าขยับ อย่าขยับ อย่าแตะคอม
Ghost ลวงลับจับตาย ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.